สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กระสอบหยังอันนี้นะ เขาปกอิหยังไว้นะ น่ะ ปกอิหยังไว้ บักอื้อเพิ่นคือบ่งามคือของเราวะ
ถ้าปลูกอยู่ไฮ่นาน่ะมันงามไฮ่นาเนาะสุดท้ายแหละปลูกงาม
โอ้ย ส่ำพอ
ปลูกใส่โคกเลยเชิญ
อืม
หากมันจับยังแต่ว่ามันหามันจับเนี่ย
โอ้ย
ถ้าปลูกไฮ่นาน่ะมันมันมันมีขี้ดินน่ะมันจับเด้เขาก็ทมไปน้ำหมา
ผิดสูตรเพิ่นอีกบ่นี่นะ ผิดสูตรอีกเนาะ
เออ
เด้นี่หมากบัวมันกำลังลามเข้าไป น้ำในหนองเหรอจะสิบ่มี
ปลูกใส่ของไฟของมันหรือมันก็มัน
อืม ของเงินจูบไปจูบมาอยู่
มันเป็นในครับมันเป็นในน้อยหนึ่งนะ
มันเป็นจั่งใด
เอาอีกแล้ว
มันอิหยังสามันธรรมดานี่ยายอันนี้นะ
อืมกราบสวัสดีพี่น้องโอ้ยหอนดิยังไม่ได้เป็นในครับนะนะมาเบิ่งแน่นะนี่มอยตัวนี้มันป่งออกมาอีกพุ่นยุบอีกรอบสองพุ่นอ่ะยุบรอบเดียวมันบ่มีดอกเลยนะนี่รอบสองพุ่น
ใช่ อืม มาเอาทฤษฎีนำยายให้รวยพี่น้อง
เออ อืม
จักสองหรือสามอันนั้นลืมเบิ่ง
<laughs> ของเจ้านะ
อืม
ให้ผูกก้อนกันจ้ะ
จะปลูกก่อนเรา
เออ
แต่ว่ามันบ่ได้ซ้ำกันดอกของเรานะ
ก็นั่นนี่แหละตัวมันตัวมันซับข่อยปลูกซับนะมันบอกเออมันบ่งามถ้าปลูกได้แล้วเด้อลำบ่ได้เด้อมันโหดยังคือกันตัวคือน้ำล้ำขึ้นบ่ได้บัดนี้เนาะ
ป๊าดโตพี่น้องมาเบิ่งอีกทีเพราะว่าของยายรุ่นนะ ท่วมหัวคักท่วมหัวแน่
แต่เก่ามันบ่ได้เคยสูงแนวนี้เนาะ
แม่น
ข่อยปลูกไปก่ายนะข่อยปลูกกูปีมันบ่เคยสูงแนวนี้
ไปย่างไปเบิ่งทางพู้นยาย
เอาจัดวีวี
ของยายรุ่น
มันใส่ปุ๋ยเล่งปุ๋ยยังขึ้นปุ๋ยหมาปุ๋ยเล่งปุ๋ยหมา
กระเทียมน้อยอีแม่ละว่าอันนี้นะ
อืม
ตัวนี้กระเทียมใหญ่บ่นี่
น้อยเลือกแหละอันปลูก
มันได้ซาอือหลงนะ จะแม่นงามคัก
ความ
ป๊าดโตพี่น้องป้องปายเบิ่งดู
ว่ามันเก็บมากวบมาแรงมือไปขายตลาดก็
อ้าวเจ้าปล่อยน้ำมาใส่หมากบวบบ่นี่
มันห่อนแล้วก็แปรทั้งเทิงน้ำห่อนวืออยู่น้ำห่อนเลย
โอ้ย มันคนละพันธุ์กันกับของเรานี่นะนี่หมากบวบยาว
มันกันลายพันธุ์ของมันมันซับกัน
มึงดูผู้ท่วมหัวคักท่วมหัวแน่
ผมหัวยืนมือบริเห็นเด้อผู้
อืม
แต่เขาบริเคยชูอันนี้มันก็เหี่ยวเด้หมางกำลังไงปลูกความกันของข่อยนะ
บวบยาว นู่นนี่มันเจอพุยมันยังบ่ทันจืดซ้ำนี่มันยังอ่อนอยู่ มันอกลวกอยู่
จะดูใส่ปุ๋ยมันจะกี่ดินเขียวข่อยเริ่มเน็บหมาข่อยย่าแล้วเด้อข่อยข่อยใช้พุ่นเฉลี่ยแล้วก็แล้วเลยแล้วดู
เขาข้อยบ่ได้ใส่อันเพิ่มได้อะนะ
แล้วดูหาน้ำขี้มูใส่ทั่วเบิดเลยเทเทใส่
ปุ๋ยน่ะ ป๊า ดโตโพดโพ
มันข้าวโพดตัวเลยอยู่กลางนะบ่อยากมีผักเด้อผักน้อยๆบ่อยากปอกเลยผักใหญ่เนี่ยซองหมากซองหมากเบิด
รอบที่สามเราจะสิเป็นแนวใด
มันปลูกแตงมันนั่นมันนี่อยู่
บ่ปลูกหัวมันดอก เราย้านมันบ่งาม มาดูผักทางซ้ายนี่ จะแม่นงามอีหลี
ของเจ้าบ่งามบ่เราดูสอบใบเท่านั้นแข็งนะคนที่ข้ามันเขาไปเขามันคายอันนี้ก็บ่เป็นหมาคน
ป๊าด ตัวซ้อมอยู่แต่มันก็บ่ได้สูงปานนี้เด้อข้าวโพดเราน่ะ
เขาอันฉีดยาอันนั้นเลยเลยได้ฉีดอันนั้นเด้ซุปเปอร์หมากดกนั่นเด้แล้วมันชัดวี่วี่ขึ้นกรอบกรอบแบบนี้นะ
อืม โอ้ย ส่ำพอ
จะไปฮักมันไม่ใบมันกรอบกรอบกรอบน่ะ
พู้
เข้าฉีดเลยเลยนะใส่ปุ๋ยเฮากล้วยบ่พอจะได้ดอกไม่
บ่เพิ่นเอาใบมันออกบ่นี่หรือแนวใด
ใช่
นี่แหละ
อืม
เอาเอาใบออกก็ได้ติ
ปีหน้าก็จะปลูกจากไร่นาหนึ่งค่อยว่า
ปีหน้าเราก็สิปลูกหลายกว่าหั้น
มัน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 ปลูกง่ายได้
แม่น
เจ้าเอาเจ้าตอนมาค่าค่าสอกกับเจ้าตอนเลยเจ้าทมเครื่องไปเรื่อยมันเห็นเท่าเงินเราทมเครื่องไปเรื่อยอันนี้เขาไปทมเขาทมไปแห้งจับเราอ่ะ
อืม
อันนี้จักมันยังเป็นเหี่ยวแห้งมันบ่ทำหมาก็งามทำ
เอ้า อันนี้มักเล่นไผอีกซะ
ของยายลี่นั่นน่ะ
เออ ข้าวโพดหั้นนะ ต้นงามหักผักก็ยังบ่ทันปานใดเด้อพี่น้อง มันเป็นอันเป็นถี่ไปเลย ขนาดของเราห่าง
มันขึ้นเนาะ
ขนาดของเลาห่างกว่าของเราอีก
ห่างกวงเจ้าดิ
แม่น ของข้อยบักถี่ถี่กว่านี้ ถ้าเบิ่งหมากมันสิเป็นจั่งใด ตัวรุ่นที่สองน่ะ
มันทันย้ายหมาเพิ่มมันก็ซับกันเด่น
มันยังบ่ทันใหญ่เนาะ ขนาดน่ะ มันหาก็ขึ้น
ตัวไหนมันพักง่ายๆอ่ะมันตัวมันมันมันปลูกก่อนมันไปทับมันไป
อืม ถ้าเบิ่งว่ามันบัดมันสุด บัดมันใหญ่สุดมันสิส่ำใด
มันว่ามันพันใหญ่แท้คือปีกายบอกพี่เอามาอันนี้
ต้องเอาแบบราคาแพงแพงเนาะ
พันใหญ่เนี่ยมันกับหมากใหญ่ๆอันนี้มันหมากน้อยหมากกากๆอันนี้จะเป็นยังคือเรื่องเฮ้อมันก็สิตายมันน้ำมันก็จะแตกเผลอป้าด
มันบ่ได้กินน้ำ
โอ
มันเจ้อปุ๋ยลงมื้อนั้นเดะ
ย มือใด
มันใส่ปุ๋ยพร้อมกับขี้หมูน่ะ
โอ้โหคือว่า
มันเอาขี้หมูมาใส่มื้อนั้น น้ำพัดบ่ลงเดะนี่
ว่าสิเอาน้ำมาใส่ หน้าไปโคตรพ่อนะเนาะใส่ถึงเป่งถึงเต็มให้หน้าผมเนาะ
แต่หมากบวบบัดนี้มันเอาผสมกันเลยนี่มึงดูตัวยาวตัวสั้นมันใส่นำกันเลย เนาะ
เป่งถึงเต็มให้หน้ามันเป็นอะไร
เป่งใส่หลายๆโลด
เอออันนี้โคตรจอกจอกทั่วอะไรยัง
เราบ่ได้รดนะเรามีแต่เปิดใส่สายยางใส่เลยเรานะ เปิดสายยางใส่ ลงมาจากแท็ง
ตื่นมาเขาไปเปิดผู้ลงทงของไผของมันผู้
<laughs> น้ำก็จะบ่ได้ลงฮอดหนอง หมากโมคือเหี่ยวแนวนั้นอะนะ
เพราะกูเมื่อมันแต่เหี่ยวมันกินจะได้มันกินแห้ง
เสียงน้ำ
เก็บได้ไรแล้วของแรง กินมาทำข้าวของคนกินข้าวของข้าว
น้ำมันเพียงพอ
บาดนี้มันได้ นี่หมามันบ่เห็น
หอบได้ขึ้นอยู่แต่สามพัน สองพันเก้าแค่นี้ น้ำมันหลาย สองพันเก้า สามพัน บัดของเจ้าละสี่พันหยุดจึก น้ำข้อยมี อิหยังเป็นหมากขึ้นมาเพราะว่าเหี่ยวแนวนี้ ป๊าดตัวลูกๆหลอนๆอยู่ พี่น้อง <laughs> มันมัน มันมันบ่ได้งามส่ำมันเท่าใด เออมันหักปลูกหลายจังว่ามันก่นแล้วก่นอีกหั้นเดะนะ ยังหลายเติบยังบ่ทันเบิด เด้เครือมันน้อยเดียวหนึ่ง ของเราติบักงามๆหนึ่ง รอบที่สองแล้วแม่นได้เลยแม่น
จักรตาไม่ทามสี่กระตาบ่
บ่ยาย
ฮะ
รอบที่สองแล้วแม่นได้แล้วบ่คันมันขึ้นมา
อืม อาจารย์เบิ่งภาคมันก็โห
มันสิเป็นแนวใดคันเราจับเบิ่งผักมันน่ะ
มันก็แน่นเฮ้ย เขาก็โหแหล้วรอบที่สองมันจะเป็นได้มันจะอันนั้นยังไงหน่อย
อืม อันนี้รอบแรกบ่นี่นะ
เวลามันขึ้นมาอีกอันว่าตัวอ่อนๆในในมันดีนี่ แต่ยาวขึ้นมาอีกบ่นี่นะ
จะว่ามันสิรอบที่สามแล้วบ่จักซักของเราเนาะ
ยังดอกขอว่า ก็หักออกมันช่องพักสามพักก็หักถิ่มเลยยำนะ ยำหล่นออกอยู่
หักคือกันหั้นแหละ
มีขาหักก็ยากให้เนาะสิอยู่หมนเขาพวก
ตัวใดขี้คร้านหักก็บ่ได้หัก
เขาใน
มันอยู่ในโพด
ท่านบุปลูกปัญญาคือเราเนาะ
ข้าวโพดน่ะปลูกง่ายอยู่
บดบกนั่นดิสีมันตายดิ ยังมีได้เขาพักอยู่เขาเห็น
ฉีด แล้วของเราน่ะจั่งว่าฉีดจนกะเทยจนสิตาย <laughs> ฉีดยา
ฉีด
เอ้า เอาตัวใดมาก็บ่ถูก เอาตัวใดมาก็คือเก่า
ไปเฮ็ดได้ลักษณะ
ป๊าดโต พี่น้องมันท่วมหัว
เขาไม่ได้จีบไร
เราน่ะทั้งจีกทั้งอั่นบีบ จั่งว่ามันตายน่ะ ฉีดยาลงนำแหน่
เขาก่อนไม่ได้จีบอย่างเดียวก่อน เด็ดหัวเด็ดหัวเด็ดหัว
ขนาดของยายลุนนั่นแบบว่าห่างกันกว่าของเรายังแบบกลายเป็นถี่เลยเนี่ย แบบงำกันเลย เออ เพิ่นฉีดซุปเปอร์บ่จั่งว่ามันสูงน่ะ
อืมมันชันวิวีคือเราได้ ฉีดนะ
โอ้ แนวนั้นเนาะ เราบ่ได้ฉีด <coughs> ออยมาแต่ไส พู้นน่ะ ฮอร์หมอกฮอร์โมนเต็มอยู่ คันสิ โอ้ย ลงมาจากรถก็น้ำต้มลงมาโลดเนาะ
ขายรถขายก็
ออย มันมาแต่ไสล่ะ
โอ๊ยไปหาเราซื้อตีนไก่อยากกินไก่
<laughs>
ตำบางเรื่องน้ำหมูอิ่มซื้อนี้ไปค่ะ
โอ้ย ต้นดอกตะเว็นเจ๊อำมาลามันคือบ่สูงปานใดวะปีนี้ เป็นดอกเบิดแล้ว มาเบิ่งเพราะว่าบักสูงสูง เราคิดว่ามันสิบ่สูงปานนี้ข้าวโพด
คือมันเก็บบุคักมันก็บ่เห็นดอกเป็นมันอยู่ทางโลก
พี่น้องป้องปาย เราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เหม็นขี้หมูทางใดวะ เอาตั่งมาเก็บหมากบวบซะบ่นั่นน่ะ มันหาก็เริ่มเป็น ใส่ปุ๋ยหมากลงไปอยู่บ่นี่น่ะหมากบวบนี่
ทุกคนบ่มีพูดหมาพูดหมีใส่ยังกะ
เจ้าว่ามันบ่ได้ใส่บ่จักนี่นะ
บ่มีพูดหมากใส่ดอก
เราใส่ได้จั่งว่าหมากมันเป็นหลายแหน่นะ
เพราะอีรุ่นมันเขาโหดมันก็ใส่พูดหมากมันมีพูดหมากทุกคนบ่เคยใส่จักเทื่อจักปี
<laughs> ใส่ ซุมข้อยก็ใส่คือกัน
ถ้าเล่าคือกันนี่เลย
ใส่อยู่ ใส่รอบเดียว ใส่แล้วก็ถมดินแล้วก็แล้ว
มีพูดหมากใส่ มีพูดจอบเดียวกันแล้วเลยเบิดแล้วก็แล้ว
อืม อยากได้อันนี้เดะ มาไว้ให้งัวให้หยังกินน้ำ หมากถั่วมันคือปลูกยากแท้ยาย เราบ่งามเนาะปีนี้เนาะ
มันปวดมันจ่องมันลง
ของเราก็เราบ่งาม แล้วบักหมากอันคดคดงองอซะเป็นหมากก็ดาย แฮ่งดีบักแตงกวาแฮ่งแล้วเลยปีนี้นะ จะบ่ได้กินญ้อน
เขาเขารุ่นปลูกเขาปลูกเย็นเขางามเลยมันบอกว่า มันบอกแม่เลย
มันเหลืองแบบนี้ต้องรดฮอร์โมนมันจะสิเขียวขึ้นมา
เคยพดจะเถื่อ
คันหล้าแล้วก็ไปทั่วทีปเด้อบัดนี้
แม่ความเจ้า
เครื่องปลูกเราน่ะก็ได้
ปลูกกับงามไหน
ปลูกก็บ่งาม เป็นหมากมาก็คืออิหยังนี่งองอแงแง นี่นะนี่ เป็นอันหล้าไปแล้วก็ไปทางใหม่ เจ้าเราบ่ปลูกซ้ำ อันนี้มันอิหยังซะยาย มันแหล่น่ะบ่ ทรงมันคืออยู่นะ
เอาแหละธรรมดาเนี่ยตัวนี้มันแบบมันญี่ปุ่นยังร้อยมันซื้อมาแต่
พู้ย มื้อนั้นงัวเข้าสวนเราจั่งว่ามันไปนำเบิดเลยมัน
พอเด็ดอันนี้ไปปลูกกระสอบต้องเบิ่งดู
อุตส่าห์ซื้อสั่งมาจากออนไลน์พู้นใดหัวมันน่ะ มาปลูกมาปลูกเอาว่าสิเอาเครือมันไปปลูกต่อว่ะ
ของอีร้อยอ้วนแล้วเดี๋ยวสั่งมานะ หัวมันซ้ำนี่ซ้ำนี่เด้ยาวๆที่
อืม
แช่แช่หวาน
ว่าสิปลูกเอาพันธุ์มันหั้นแหล้ว
มันพอเสียพันธุ์มันเยอะหมด
สิอาศัยเอาพันธุ์มันซื่อซื่อ